ประวัติและปฏิปทาพระคุณเจ้าหลวงปู่มหาอินทร์ ถิรเสวี วัดศรีจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น หลวงปู่มหาอินทร์ ถิรเสวี ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสรูปที่ 9 ของวัดศรีจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น หลวงปู่มหาอินทร์ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้ที่ใฝ่หาความเพียร กระทั่งปีนเขาดอยสุเทพ เพื่อไปศึกษาธรรมกับหลวงปู่ใหญ่มั่นภูริทัตโต แม้องค์ท่านจะเป็นครูสอนปฏิยัติ แต่ก็ยังใฝ่หาการปฏิบัติ หาได้มีมานะทิฏฐิไม่ และยังเป็นพระอุปัชฌายาจารย์ของพระมหาเถระอีกหลายรูป เช่น หลวงปู่ท่อน ญาณธโล หลวงปู่บุญเพ็ง กัปปะโก หลวงปู่ประนอม วิริโย เป็นต้น หลวงปู่มหาอินทร์ ถิรเสวี ท่านมีนามเดิมชื่อ อิน สินโพ เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2445 ตรงกับวันแรม 12 ค่ำ เดือนยี่ ปีขาล ท่านมีภูมิลำเนาเดิมที่บ้านโนนแดงน้อย ตำบลบ้านแท่น อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น บิดาชื่อนายบุญมี สินโพ มารดาชื่อนางบุตรี สินโพ มีพี่น้องร่วมสายโลหิต 6 คน เด็กชายอิน สินโพ บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดสว่างวงศ์ บ้านปอแดง ตำบลบ้านแท่น ปัจจุบันตำบลปอแดง อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2460 อายุ 16 ปี โดยมีพระอธิการเท้าน้อย เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากบวชแล้วก็ได้ศึกษาการอ่านเขียน ที่จังหวัดขอนแก่นในสมัยนั้นยังไม่เจริญรุ่งเรืองมากนัก จนในปีพุทธศักราช 2462 สามเณรอินจึงได้กราบลาครูบาอาจารย์ย้ายสำนักไปศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่สำนักเรียนวัดบรมนิวาส พระนคร พร้อมกับสามเณรรุ่นเดียวกันจำนวน 10 รูป เมื่ออายุครบ 20 ปีได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2465 ณ พัทธสีมาวัดบรมนิวาส กรุงเทพมหานคร โดยมีพระเมธาธรรมรส เสา เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอมราภิลักขิชัย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูพินิจวิหารการขำ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ถิรเสวี ตั้งแต่อุปสมบทปีแรกก็ได้มุมานะศึกษาเล่าเรียน จนสอบเปรียญธรรมสนามหลวง และได้เป็นพระมหาอินทร์ ถิรเสวี พุทธศักราช 2465 และสอบเปรียญธรรม 5 ประโยค ได้ในปีพุทธศักราช 2467 สำนักเรียนวัดบรมนิวาส หลังจากได้เป็นเปรียญธรรม 5 ประโยค ซึ่งสมัยนั้นนับว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถเป็นอย่างดี พุทธศักราช 2470 ได้ถูกส่งไปให้ช่วยกิจการคณะสงฆ์ที่วัดมะกอก อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เป็นเวลานานหลายปี จนกระทั่ง พระอริยคุณาธาร อุ่น สุวรรณโน ซึ่งขณะนั้นปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่วัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับคำสั่งให้ไปรับตำแหน่งรองเจ้าคณะมณฑลอุดร จึงได้นิมนต์พระมหาอินทร์ ถิรเสวี เปรียญธรรม 5 ประโยค ไปเป็นครูสอนแทนที่วัดเจดีย์หลวง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2473 ถึงปีพุทธศักราช 2477 ซึ่งในขณะที่ท่านเป็นครูสอนปริยัติธรรมที่วัดเจดีย์หลวง ก็ได้มีโอกาสพบกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้รับการแนะนำในข้อวัตรปฏิบัติแบบกรรมฐานเป็นอันมาก จากประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระบูรพาจารย์ใหญ่ฝ่ายพระกรรมฐาน ท่านเคยรับอาราธนาท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ หลวงปู่จันทร์สิริจันโท พระมหาเถระที่ท่านพระอาจารย์มั่นเคารพนับถือ ให้ขึ้นมาบำเพ็ญสมณธรรมที่วัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านพระอาจารย์มั่นได้มาพำนับอยู่วัดเจดีย์หลวงประมาณ ปีพุทธศักราช 2472 ถึงปีพุทธศักราช 2473 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูวินัยธร ฐานานุกรม ในท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ในปีพุทธศักราช 2475 ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงเพียง1 พรรษา พอออกพรรษาท่านเดินธุดงค์ปฏิบัติกรรมฐานตามป่าเขาภาคเหนือ ในช่วงที่ท่านพระอาจารย์มั่นมาบำเพ็ญสมณธรรม อยู่ที่วัดเจดีย์หลวงนั้น หากมีโอกาสท่านพระอาจารย์มั่นก็จะขึ้นไปภาวนาอยู่บนดอยสุเทพ โดยท่านปีนเขาขึ้นไปทางวัดสวนดอก ดังปรากฏในประวัติของหลวงปู่มหาอินทร์ ถิรเสวี ดังนี้ หลวงปู่มั่นท่านไม่ชอบอยู่ที่ไหนนานๆ จึงออกไปวิเวกที่พระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งต้องปีนภูเขาทางวัดสวนดอก และบนดอยสุเทพนี้เอง ซึ่งหลวงปู่มหาอินทร์ได้รับการฝึกอบรมจิตภาวนาจากท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ท่านให้ภาวนาพุทโธ ทำจิตให้สงบ ไม่วุ่นวายกับอารมณ์ภายนอก ทำใจให้สบายสบาย ไม่ยอกย้อนถอนตัวตน ไม่ลุ่มหลง ไม่ห่วงใย ตัดขาดจากทุกๆสิ่ง แม้ชีวิตของตนเองไม่มีทั้งสิ้น แค่วันแรกหลวงปู่มหาอินทร์ก็เข้าใจอำนาจกรรมฐาน มันสบายใจเยือกเย็น มองอะไรเห็นด้วยจิต ไม่ข้องแวะ ท่านพระอาจารย์มั่นท่านว่า มันมักอยากได้ไม่ท้อถอย จิตใจของคนเหล่านี้ ขนาดจะตายมันก็ยังอยาก มันยังมีตัณหาอยู่ดี ไม่เคยมีความอาถรรพ์เลย ของดีไม่เอากรรมฐานสอนบุคคลให้เป็นอริยบุคคลได้จริงแค่ไหน พูดกันไปไม่มีที่สิ้นสุด ต้องการอยากรู้ ต้องปฏิบัติ เปิดใจให้กว้าง อย่าขวางทางธรรม พระพุทธเจ้าพูดอะไรไว้ สิ่งนั้นต้องเป็นหนึ่งเสมอ หลวงปู่มหาอินทร์ ถิรเสวี ท่านเล่าต่อไปว่า ไปภาวนาอยู่บนดอยสุเทพนะ หลวงปู่เห็นว่ามันใกล้วัดเจดีย์หลวง อันเป็นสถานที่หลวงปู่คอยสอนหนังสือ จะออกไปให้ไกลกว่านี้ไม่ได้ ท่านพระอาจารย์มั่นท่านก็เข้าใจความรับผิดชอบของหลวงปู่ดี จึงสอนพระกรรมฐานให้ใกล้ๆ ถ้าเผื่อมีอะไรเร่งด่วนก็ลงไปแก้ไขได้ หลวงปู่มั่นท่านหนักแน่นกับพระกรรมฐานเหลือเกิน ท่านให้เหตุผลว่าม้าศึกต้องฝึกอยู่เสมอ ขุนศึกขี้ค้านก็เท่ากับเอาหัวไปให้ศัตรูตัดเล่นเท่านั้นเอง เราไม่รู้จะเกิดศึกสงครามเวลาใด ความตายมาถึงเมื่อไหร่ เราไม่รู้ มารู้ก็ตอนแย่แล้ว นี่เป็นคำสอนที่หลวงปู่ระลึกถึงท่านพระอาจารย์มั่นอยู่เสมอ ท่านเมตตากับหลวงปู่มาก ยากที่จะลืมเลือน ท่านกลัวหลวงปู่จะหลงกับตำแหน่งที่ตั้งให้ เกรงว่าจะหลงความสุขความสบาย ความห่วงใยที่ท่านพระอาจารย์มั่น มีต่อองค์หลวงปู่นั้นเป็นสิ่งที่หลวงปู่ซาบซึ้งและเคารพเป็นอย่างมาก หลวงปู่ต้องไปกราบเท้าท่านทุกคืนขณะที่พักอยู่ด้วยกันกับท่าน หลวงปู่เคยเข้าไปกราบเรียนถามท่านว่า ท่านพระอาจารย์ครับ ผมจะปฏิบัติพระกรรมฐานอย่างไร จึงจะพอเป็นไปได้ ท่านพระอาจารย์มั่นได้ยินอย่างนั้น ก็หยุดมองหน้าหลวงปู่อยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดออกมาว่า เอ๊ะ ท่านมหานี้ ถามผมเหมือนท่านมหาปิ่นไม่มีผิดเลย หมายถึงพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโล น้องท่านพระอาจารย์สิงห์ขันธยาคโม ท่านพระอาจารย์มั่นท่านตอบว่า การปฏิบัติพระกรรมฐานนั้น มีคนอยู่สองประเภท คือ 1. ประเภทที่ไม่เคยรับการศึกษาด้านพระปฏิยัติ แม้ทำสมถกรรมฐาน จิตใจก็สงบได้รวดเร็ว และก็เสียเร็วเหมือนกัน ถ้าไม่ฝึกฝนหรือลุ่มหลง ประเภทนี้จะต้องอยู่ในสำนักของครูบาอาจารย์นาน จึงจะพอเป็นไปได้ เพราะการอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์จะมีความสำรวมระวังอยู่ในข้อวัด กฎข้อบังคับ จะเหลาะแหละไม่ได้ มีการฝึกฝนนั่งสมาธิทำภาวนา ได้เวลาทำวัดสวดมนต์ ปฏิบัติสอบถามปัญหาธรรมอยู่บ่อยๆ 5 พรรษา 6 พรรษา จึงจะเอาตัวรอดได้ 2. อีกประเภทหนึ่งได้รับการศึกษามาดี เช่นพวกท่านมหานี่แหละ แม้ฝึกการทำสมาธินั้นยาก ใจไม่ค่อยจะสงบ ต้องใช้วิปัสสนาไปก่อน คือปัญญาอบรมสมาธิ พิจารณาทบทวนบ่อยๆ ชอบใจธรรมะบทใด พระสูตรบทใด ก็ให้น้อมมาพิจารณาเสมอๆ ทำอยู่อย่างนั้นบ่อยๆ จนกว่าจิตจะยอมรับ อุบายนี้ก็เหมือนคนตัดต้นไม้ ตัดด้วยขวานจามลงไปในที่เก่านั่นแหละ นานๆเข้าไม้มันก็ทะลุเอง เช่นคนหุงข้าว นึ่งข้าว ดูแต่ไฟอย่าให้มันดับ นี่เป็นหน้าที่ของเรา ส่วนหน้าที่ของไฟทำข้าวให้สุกเอง การปฏิบัติพระกรรมฐานก็เช่นเดียวกัน ต้องทำจริงๆ จะทำเล่นๆไม่ได้ คนเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยจะทำจริง เลยไม่ได้ของจริง มันชอบทำเล่นไปหมด เมื่อเอาอุบายการทำสมาธิของท่านพระอาจารย์มั่นอย่างนี้ ก็พยายามทำครั้งแรกตัดอารมณ์ทั้งหมด ดับความอยากต่างๆให้หมด พิจารณาพุทโธเท่านั้น รับอุบายธรรมจากท่านแล้วก็ต่างคนต่างแยกไปพัก ท่านปักกรดอยู่ไกล หลวงปู่ปลักกรดอยู่แห่งหนึ่ง คืนหนึ่ง หลวงปู่จดจำคำบอกเล่าของท่านพระอาจารย์มั่น มาพิจารณาไม่ยอมให้จิตแวบออกไปภายนอก ไม่สนใจงานจำเจเก่าอีกแล้ว เอาจิตใจวางลงในที่ซึ่งมั่นคงมีสติพร้อม แล้วก็พิจารณาว่า เอ๊ะ เราเคยเรียนมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทศน์พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้ พระพุทธเจ้าเทศน์โปรดปัญจวัคคีย์ มีท่านอัญญาโกณฑัญญะรู้เรื่องอยู่องค์เดียว อีกสี่องค์น่ะยังไม่รู้เรื่อง หลวงปู่ก็มาพิจารณาว่า เอ๊ะ พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้ เราเองก็สวดได้ แปลก็ได้ ทำไมหนอเราจึงไม่มีดวงตาเห็นธรรม มันไปติดไปคาเกี่ยวข้องอยู่ที่ไหน หลวงปู่ก็ทบทวน ท่านอัญญาโกณฑัญญะรู้ธรรม หมดความยึดถือ มีความรู้แจ้งลดสักกายทิฏฐิ ท่านรู้ความจริงอย่างนี้จึงมีดวงตาเห็นธรรม โอ้ นี่เรามันยังมีการเหลียวซ้ายแลขวาอยู่ จะได้ดวงตาเห็นธรรมอีหยัง ก็เลยคิดได้ เอาละ จะปฏิบัติให้จิตสงบจนได้ ต่อมาความคิดของหลวงปู่ ไม่ทราบว่าท่านพระอาจารย์มั่นองค์ท่านล่วงรู้ได้ด้วยวิธีใด ตอนบ่าย 3 โมงถึง 4 โมง ท่านพระอาจารย์มั่นเดินจากที่พักมาถามหาหลวงปู่ท่านว่า เอ๊ะ ท่านมหาอินทร์ไปไหน ขอคุยสักหน่อยเถิด หลวงปู่ได้ยินก็ครองจีวรไปหาท่าน พอเห็นหน้าหลวงปู่ ท่านพระอาจารย์มั่นก็พูดออกมาว่า ทำอย่างที่คิดนั่นแหละถูกแล้ว จงพยายามทำจริงๆ อย่าทำเล่นนะ ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านมีความเมตตาหลวงปู่มากเป็นพิเศษก็ว่าได้ ท่านคงรู้วาระจิตที่หลวงปู่อยากได้ธรรมะจากท่านจริงๆ มิใช่ว่าจะทดลองภูมิอะไรกับท่านเลย แม้หลวงปู่จะได้เปรียญธรรม5ประโยค นั่นมันเป็นเพียงตัวหนังสือได้จากการท่องจำ เหมือนเด็กเล็กอ่านกอไก่ถึงหอนกฮูกจำได้คล่อง พูดได้เจื้อแจ้ว แต่ก็อาศัยจดจำไม่เก่งเท่าคนที่เขาสร้างตัวอักษร แต่การภาวนามันผิดกับการศึกษาเล่าเรียนมาทั้งสิ้น ท่านจึงเมตตาเราด้วยดีตลอดมา ท่านพระอาจารย์มั่นท่านให้ของวิเศษแก่หลวงปู่ไว้มาก จึงไม่มีความหวั่นวิตกอะไร ก็ปล่อยมันเป็นไป หน้าที่ของเราก็ทำดีไว้ก็แล้วกัน เคยทำจิตให้เป็นสมาธิ ก็ควรทำดีตลอดอย่าได้ว่างเว้น ถ้าเราจะเลิก ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านมีญาณอย่างรู้ จะตำหนิเอาได้ ต่อหน้าท่านเราทำความดีได้ เมื่ออยู่ลับหลัง เราไม่ขยันทำความดีก็ไม่มีอาจารย์ไหนๆจะสั่งสอน เช่น ท่านพระอาจารย์มั่น ครั้งหนึ่งหลวงปู่คิดในใจว่า นรก สวรรค์น่ะมีจริงไหมหนอ ทำอย่างไรจะได้รู้ ได้เข้าใจบ้าง เราน่าจะไปกราบเรียนถามท่านพระอาจารย์มั่นนะ สมัยนั้นวัดเจดีย์หลวงยังเป็นป่าดง มีต้นไม้รกครึ้มไปหมด ขณะที่หลวงปู่กำลังเดินผ่านเจดีย์เท่านั้น ท่านก็พูดขึ้นดังๆว่า ถ้าหากมีคนละก็ต้องมีแน่นอน เรื่องนรก เรื่องสวรรค์น่ะ เป็นเรื่องของคน พระอริยบุคคลหมดโลก นรกก็ดี สวรรค์ก็ดี หมดไม่เหลือ พอได้ยินเสียงท่านพูดจบ มันมีความรู้สึกว่า เหมือนมีใครเอาน้ำเย็นมารดสู้จากศีรษะมาปลายเท้า ความสงสัยเป็นอันว่าหมด ไม่มีอะไรที่จะคิดเป็นอื่นกับท่านอีกเลย ท่านสร้างความอัศจรรย์ให้หลวงปู่ได้รู้ว่าผู้ฝึกฝนมาดีแล้ว ย่อมฝึกจิตให้คล่องวิ่งไว ความรู้รวดเร็วฉับพลัน เหมือนแสงสุริยันผ่านพ้นกลุ่มเมฆถึงพื้นธรณีทันทีฉันนั้น ภายหลังหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านออกวิเวกบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ที่เชียงใหม่ ไปในที่ต่างๆนานถึง 11 ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2472 ถึงปีพุทธศักราช 2482 จนบรรลุอรหันตผล เมื่อปีพุทธศักราช 2478 ณ ถ้ำดอกคำ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ แล้วจึงกลับลงมาทางภาคอีสานสั่งสอนอบรมลูกศิษย์จนเป็นเพชรน้ำหนึ่ง ดังที่เราได้ทราบกันอยู่ ในส่วนท่านพระอาจารย์มหาอินทร์ ถิรเสวี ได้กลับลงมาอยู่ทางภาคอีสานและได้พำนับอยู่ที่วัดศรีจันทร์ จังหวัดขอนแก่น ได้เป็นพระอุปัชฌายาจารย์ ให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่หลายรูป เช่น หลวงปู่ท่อน ญาณทโล หลวงปู่บุญเพ็ง กัปปโก หลวงปู่ประนอมวิริโย เป็นต้น ฝ่ายปกครอง พุทธศักราช 2480 เป็นเจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ วัดลาด พุทธศักราช 2480 เป็นผู้ช่วยเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช 2482 เป็นพระอุปัชฌาย์ พุทธศักราช 2483 เป็นเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นทั้งสองนิกาย พุทธศักราช 2494 เป็นเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช 2519 เป็นรองเจ้าคณะภาค 9 พุทธศักราช 2521 ถึงพุทธศักราช 2535 เป็นเจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ พระอารามหลวงฝ่ายการศึกษา พุทธศักราช 2473 ถึงพุทธศักราช 2477 เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมที่วัดเจดีย์หลวง พุทธศักราช 2478 เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมที่วัดศรีจันทร์ สมณศักดิ์ พุทธศักราช 2484 เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูพิสารสารคุณ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2492 เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระพิสารสารคุณ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2509 เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชพิสารสุธี ศรีปริยัติคุณากร ยติคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2521 เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพบัณฑิต วิจิตรธรรมพานี ตรีปิฎกลังการวิภูสิทธิ์ ยติคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี หลวงปู่มหาอินทร์ ถิรเสวี องค์ท่านได้มรณภาพด้วยโรคหัวใจล้มเหลว ในเวลาเช้าของวันที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2536 ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดท่านพอดี ที่วัดศรีจันทร์ จังหวัดขอนแก่น สิริรวมอายุได้ 91 ปี 71 พรรษา รวมเวลาที่ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ 55 ปี ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย ขอน้อมกราบพระคุณเจ้า หลวงปู่มหาอินทร์ ถิรเสวี มาไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอทุกท่านเจริญในธรรม ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญในชีวิตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ